รู้ ป้องกัน รักษาให้ตรงจุดสำหรับคนชอบวิ่ง รู้หรือไม่ ปัญหาของนักวิ่งที่มักเกิดอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง มีทั้งหมด สิบสาม จุด จุดแรก เอ็นฝ่าเท้า ผู้ที่บาดเจ็บมักจะมีอาการรู้สึกเจ็บบริเวณส้นเท้า ใต้ฝ่าเท้า ในขณะเดินหรือวิ่ง และอาจรู้สึกได้ในช่วงหลังตื่นนอนตอนเช้า สาเหตุเกิดจากฝ่าเท้าได้รับแรงกระแทกมากเกินไป หรือใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมกับรูปเท้าของเรา การดูแลรักษาและป้องกัน ให้ผู้ที่เจ็บกลิ้งเท้าบนขวดน้ำแช่แข็ง หรือลูกเทนนิส เป็นเวลา ห้า นาที ห้า ครั้งต่อวัน และสวมใส่รองเท้าที่มีพื้นรองรับเท้าที่นุ่ม ไม่แข็ง ส่วนในกรณีที่เจ็บมาก ให้ออกกำลังกายด้วยวิธีอื่นไปก่อน เช่น ว่ายน้ำ หรือปั่นจักรยาน บริเวณถัดมาคือข้อเท้า ผู้ที่บาดเจ็บมักจะมีอาการรู้สึกปวดขึ้นมาทันที ไม่สามารถทิ้งน้ำหนักตัวหรือยืนได้ และอาจจะมีอาการบวมที่ข้อเท้าร่วมด้วยในภายหลัง สาเหตุเกิดจากการบิดหมุนของข้อเท้า ทำให้เอ็นรอบข้อเท้าตึงตัวมากเกินไป มักเกิดในเหตุการณ์ที่กระทันหัน เช่นพลาดตกหลุม เป็นต้น การดูแลรักษาและป้องกัน ให้ผู้บาดเจ็บยืดเหยียดและวอร์มข้อเท้าก่อนการวิ่ง โดยการเขย่งข้อเท้าขึ้นลงแบบช้าๆ ส่วนการออกกำลังกายเพื่อเสริมความมั่นคงให้กับข้อเท้า จะฝึกโดยการฝึกสควอตขาเดียว สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อหนึ่งข้าง ทำทั้งหมด สาม เซต โดยผู้ฝึกจะยืนแยกขากว้างเท่ากับช่วงสะโพก จากนั้นนำมือเท้าเอวไว้ และค่อยๆยกขาข้างหนึ่งขึ้นมา ให้ผู้ฝึกทำการทรงตัวให้นิ่ง และค่อยๆ ย่อเข่า หย่อนสะโพกไปทางด้านหลังเหมือนเราจะนั่งเก้าอี้ บริเวณถัดมา เอ็นร้อยหวาย ผู้ที่บาดเจ็บมักมีอาการเจ็บ ปวด บริเวณเอ็นร้อยหวายที่อยู่ใกล้ส้นเท้า หรือหลังส้นเท้า อาจมีอาการบวมแดงและลามไปถึงบริเวณน่องส่วนล่าง สาเหตุเกิดจากการตึงของเส้นเอ็นที่มากเกินไป อาจมาจากการวิ่งที่หักโหม ขาดการยืดเหยียดร่างกาย และใส่รองเท้าวิ่งที่ไม่เหมาะสม การดูแลรักษาและป้องกัน ให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องก่อนและหลังการวิ่ง โดยใช้ท่าเขย่งฝ่าเท้า การฝึกท่าเขย่งฝ่าเท้า มือเท้าเอวไว้ จากนั้นค่อยๆออกแรงยกส้นเท้าขึ้น และค่อยๆวางส้นเท้าลงมา บริเวณถัดมาคือกล้ามเนื้อน่อง ผู้ที่บาดเจ็บมักจะมีอาการปวดบริเวณน่องทางด้านหลังทันที มีการเคลื่อนไหวร่างกายที่ลำบาก และอาจมีอาการบวมบริเวณน่องร่วมด้วยในภายหลัง สาเหตุเกิดจากการใช้งานหนักและนานจนเกินไป หรือในจังหวะที่ออกตัว มีการเปลี่ยนทิศทางของร่างกายอย่างรวดเร็ว การดูแลรักษาและป้องกัน ให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องก่อนและหลังการวิ่งทุกครั้ง สวมใส่ถุงเท้าและรองเท้าที่พอดีเหมาะสมกับรูปเท้า โดยท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องก่อนและหลังการวิ่ง จะเป็นท่าเดียวกับการยืดเหยียดข้อต่อข้อเท้า บริเวณถัดมาคือกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลัง ผู้ที่บาดเจ็บมักจะมีอาการเจ็บบริเวณต้นขาทางด้านหลัง คล้ายกับของมีคมมาทิ่มในทันทีทันใด สาเหตุเกิดจากการที่กล้ามเนื้อตึงมากจนเกินไป ไม่ยืดหยุ่น ขาดการยืดเหยียดและการวอร์มอัพร่างกาย การดูแลรักษาและป้องกัน ให้ยืดเหยียดร่างกายก่อนและหลังการวิ่งทุกครั้ง เพื่อให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นและคลายตัวได้ดี โดยท่ายืดจะให้ผู้ที่ยืดก้าวขาไปทางด้านหน้า กระดกปลายเท้าขึ้น เหยียดขาทางด้านหน้าให้ตรง พร้อมพับตัวไปทางด้านหน้า บริเวณถัดมาคือกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านนอก ผู้ที่บาดเจ็บจะมีอาการปวดบริเวณต้นขาทางด้านนอก โดยเฉพาะเมื่อวิ่งลงเขาหรือลงบันได สาเหตุเกิดจากการฝึกซ้อมที่มากจนเกินไป ส่วนมากมาจากการวิ่งในทางลาดชัน ในรายที่เพิ่งเริ่มวิ่ง กล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาอาจจะยังไม่แข็งแรง ซึ่งจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ การดูแลรักษาและป้องกัน ให้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านนอก และสะโพกด้วยการยกขาทางด้านข้าง วอร์มอัพก่อนวิ่งทุกครั้ง บริเวณถัดมา โคนขาหนีบ ผู้ที่บาดเจ็บมักมีอาการปวดตึงที่บริเวณโคนขาหนีบ สาเหตุเกิดจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านใน จากการวิ่งออกกำลังกายที่มากจนเกินไป การดูแลรักษาและป้องกัน ให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณโคนขาหนีบทั้งก่อนและหลังการวิ่งทุกครั้ง โดยท่าที่ใช้ยืดต้นขาทางด้านใน จะให้ผู้ฝึกยืนแยกขากว้างกว่าช่วงสะโพก เปิดปลายเท้าออก สี่สิบห้า องศา และค่อยๆ หย่อนสะโพกไปทางด้านใดด้านหนึ่ง บริเวณถัดมาคือหน้าแข้ง ผู้ที่บาดเจ็บมักจะมีอาการเจ็บบริเวณสันหน้าแข้ง สาเหตุเกิดจากการฝึกที่หักโหมและเพิ่มความเร็วมากจนเกินไป วิ่งบนพื้นที่แข็ง ไม่เรียบ เอียง การดูแลรักษาและป้องกัน สำหรับนักวิ่งมือใหม่ให้ค่อยๆเพิ่มความเร็วในการวิ่ง ยืดเหยียดหน้าแข้งก่อนและหลังการวิ่ง โดยถ้ายืดเหยียดหน้าแข้งจะให้ผู้ฝึกนั่งขัดสมาธิ จากนั้นยกขาที่อยู่ทางด้านบนขึ้น และค่อยๆนำมือฝั่งตรงข้ามมาจับบริเวณถัดมาลูกสะบ้าหัวเข่า ผู้ที่บาดเจ็บมักจะมีอาการเจ็บปวดลูกสะบ้าบริเวณใต้เข่า ยิ่งอยู่ในท่างอเข่าจะยิ่งรู้สึกปวดมากยิ่งขึ้น สาเหตุเกิดจากการวิ่งในบริเวณที่มีเนินเขาและพื้นที่ไม่เรียบ การดูแลรักษาและป้องกัน ให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณเข่า ต้นขาและน่อง โดยท่าที่ใช้ยืดน่อง คือท่าเขย่งปลายเท้าขึ้นลง และท่าที่ใช้ในการยืดต้นขา ให้ผู้ยืด ยืน และพับขาข้างใดข้างหนึ่งไปทางด้านหลัง ชี้หัวเข่าลงทางด้านล่าง และดึงไปทางด้านหลังเล็กน้อย บริเวณถัดมาคือกระดูกอ่อนข้อเข่า ผู้ที่บาดเจ็บมักจะมีอาการปวดบริเวณเข่า มีอาการมากเมื่อมีการขึ้นลง เนิน หรือว่ามีการงอเข่า สาเหตุเกิดจากการวิ่งที่เพิ่มความเร็วหรือระยะทางมากจนเกินไป และขาดการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ วิธีการดูแลรักษาและป้องกัน เสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อต้นขา ด้วยท่าเตะขาไปทางด้านหน้า สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งรอบ ทั้งทั้งหมด สาม รอบอย่างช้าๆ โดยผู้ฝึกค่อยๆเตะขาขึ้นมาทางด้านหน้า พร้อมกับกระดกปลายเท้า ท่าฝึกจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม มุม มุมแรกเป็นมุมที่เมื่อเราเตะขาขึ้นมาทางด้านหน้า เราจะกระดกปลายเท้าขึ้นตรงๆ มุมที่สองคือมุมกระดกปลายเท้าบิดเข้าทางด้านใน และมุมที่สามกระดกปลายเท้าบิดออกทางด้านนอก บริเวณถัดมาคือกล้ามเนื้อสะโพก ผู้ที่บาดเจ็บจะมีอาการปวดร้าวบริเวณหลังช่วงล่างไปถึงก้นและขาทั้งสองข้าง สาเหตุเกิดจากการวิ่งที่มากเกินกว่าที่ร่างกายจะปรับตัวได้ทัน การดูแลรักษาและการป้องกัน ให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อน และหลังการวิ่งทุกครั้ง ด้วยท่า Figure Four Stretch โดยผู้ฝึกจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ และนำขาทางด้านใดด้านหนึ่ง วางไว้บนหัวเข่า ให้เป็นเลขสี่ จากนั้นค่อยๆพับตัวไปทางด้านหน้า การเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสะโพก ด้วยท่า glute bridge โดยเราจะทำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อรอบ ทำทั้งหมด สาม รอบ ผู้ที่ฝึกจะต้องนอนหงาย แยกขากว้างเท่ากับช่วงสะโพก ปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้า หัวเข่าชี้ขึ้นทางด้านบนเพดาน จากนั้นค่อยๆให้ผู้ฝึกดันสะโพกขึ้นทางด้านบน หัวเข่าทั้งสองข้างจะอยู่ที่เดิม ไม่แยกออกจากกัน บริเวณถัดมาคือกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง ผู้ที่บาดเจ็บมักมีอาการปวดบริเวณหลังช่วงล่าง และอาจปวดร้าวลงไปถึงขา เคลื่อนไหวตัวไม่ค่อยสะดวก สาเหตุมักเกิดจากการที่วิ่งออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไป ขาดการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณหลังล่าง การดูแลรักษาและป้องกัน ให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หักโหม ยืดเหยียดร่างกาย ก่อนและหลังวิ่งทุกครั้ง โดยจะให้ผู้ที่ยืดเหยียดทำการนำมือทั้งสองข้างไปจับกันที่ใต้หัวเข่า โค้งตัวดึงสะดือขึ้นบนเพดาน บริเวณสุดท้าย กระดูกสันหลัง ผู้ที่บาดเจ็บมักมีอาการปวดตึงที่คอ หลัง หรือหลังช่วงล่าง แขนขาอ่อนแรง เท้าชา สาเหตุเกิดจากการที่ได้รับแรงกระแทกมากเกินไป ในขณะวิ่งเป็นเวลานาน การดูแลรักษาและป้องกัน ให้ฝึกวิ่งในท่าที่ถูกต้องเพื่อลดแรงกระแทก ควรฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ด้วยท่าแพลงค์ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีต่อ หนึ่ง รอบ วิธีการฝึกท่าแพลงค์ให้ผู้ฝึกค่อยๆวางศอกลง และเลื่อนหัวไหล่ให้ตรงกับข้อศอก จากนั้นค่อยๆเหยียดขาไปทางด้านหลัง ให้ลำตัวตรง หัวไหล่ สะโพก และข้อเท้า จะต้องตรงเป็นเหมือนไม้กระดาน ข้อควรระวังในการฝึกท่าแพลงค์คือ ไม่ควรทำให้หลังแอน สะโพกยกสูงจนเกินไป หรือกดสะโพกต่ำจนเกินไป จะสังเกตได้ว่าสาเหตุการบาดเจ็บส่วนมากมาจากการขาดการวอร์มอัพและการคูลดาวน์ก่อนและหลังการวิ่ง การฝึกซ้อมที่หนักและหักโหมจนเกินไป รวมถึงการเลือกใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นวิธีการป้องกันการบาดเจ็บจากการวิ่งที่ดีที่สุดคือ การยืดเหยียดร่างกายก่อนวิ่งทุกครั้ง เลือกใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับรูปเท้า ควรฝึกซ้อมแบบค่อยเป็นค่อยไป เพียงเท่านี้อาการบาดเจ็บต่างๆ ก็จะไม่เข้ามากวนใจนักวิ่งแล้วค่ะ